พ่อไฮโซพกโพสต์ภาพอั้มพัชราภากลางไอจีแบบนี้เปิดตัวว่าที่ลูกสะใภ้ใหญ่หรือเปล่า ยังคงถูกจับตาความสัมพันธ์ว่าเมื่อไหร่เนาะจะมีข่าวดีสักทีสำหรับคู่ของซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาไชยเชื้อและหนุ่มคนสนิทไฮโซพกประธานวงพรประภา ยิ่งเมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาและวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ได้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักทำเอาแฟนๆยิ้มฟินกันไม่หยุดโดยหนุ่มพกได้เผยภาพสาวอั้มแชะภาพคู่กับคุณแม่ของหนุ่มพกเองพร้อมระบุแคปชั่นชวนลุ้นว่าแม่ทั้งสอง Love you both นะครับ Family Love Chinese New Year 2021 และล่าสุดยิ่งทำเอาลุ้นกันเข้าไปใหญ่เลยล่ะค่ะเมื่อคุณพ่อพรพินิจคุณพ่อของไฮโซหนุ่มพกได้โพสต์ภาพของสาวอั้มลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อเป็นการฉลองในวันวาเลนไทน์ย้อนหลังพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Valentine's แหม งานนี้ก็อดคิดไม่ได้แล้วล่ะค่ะว่าจะมีข่าวดีต้อนรับว่าที่สะใภ้ใหญ่แห่งบ้านพรประภาหรือเปล่านะ เอาเป็นว่า FC อั้มพกเราก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะคิดว่าคงไม่นานเกินรอแล้วล่ะค่ะและใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ